สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้นะคะ เย็นแล้วค่ะ ข้าพเจ้ากับคุงจังนะคะ นี่ค่ะ เราแวะมานะคะที่ศาลเจ้านะคะ เพื่อมาดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เอ่อ จะเริ่มปลดหน้าหนาวแล้วใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เราจะมาดู เอ่อ ใบ เอ่อ นะคะ มาชมนะคะ เริ่มมาดูนะคะ เขาเริ่มจะ อันนี้น่าจะเป็นซากุระนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มผลิละของปี สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะคะ สองศูนย์สองสอง ก็คือปีของไทยก็คือ เอ่อ เท่าไหร่เอ่ย นะ สองห้าหกห้า อ่า ค่ะ นี่นะคะ คุเรซากุระเดสกะ อ่า คุง คุงจังหมอซากุระนะคะ อ่ะ แต่คุงจังหมอตรงนั้นค่ะ เยอะมากเลยค่ะ อ่ะ ไป ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้เป็นศาลที่ศาลเจ้านะคะ นี่ เดี๋ยวให้ชมนี่ เป็นศาลเจ้าในเมืองนะคะ ของเซนไดนะคะ อยู่ในกลางเมืองนะคะ ใกล้ๆกับ เอ่อ เอคิ ก็คือสถานีรถไฟนะคะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ เพื่อนๆ อยู่ในกลางเมืองเลยค่ะ นี่ เนี่ย ว่าแล้วเราไปตรงชมตรงนั้นดีกว่าค่ะ นี่ ศาลเจ้าตรงนี้นะคะ เอ่อ ตรงนะคะ มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี่ยค่ะ คนก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะ เห็นไหมคะ เออ どこどこ โอ้ นี่ これお名前神社神社
ここ
はい
えっとね、えー、
นี่ โอ้โห นี่ เพราะว่านี่ค่ะ เห็นไหมคะ คนมาขอพรเยอะมากเลยค่ะ นะคะ นี่ โอมิคุจินะคะ โอมิคุจิเนี่ย ตรงที่เขาเหมือนกับที่เขาผูก โอมิคุจิตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ คือหลังปีใหม่นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ช่วงปีใหม่เนี่ยคนจะมาเยอะมาก ที่นี่จะ เอ่อ ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะ การเรียนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะ ศาลเจ้าตรงนี้นะคะ นี่ อืม นี่พอมีร่มด้วย อืม อื้อฮือ เยอะมากเลยค่ะ อ่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมซากุระกันค่ะ แต่ว่าวันนี้มาไม่ทัน เขาปิดศาลเจ้าแล้วค่ะ ก็เลยเดี๋ยวไปทำบุญไม่ทัน เดี๋ยวไหว้ข้างนอกนะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ โอ้โห ขอพรกัน
つつじが丘天満宮。
ฮะ หืม
つつじが丘天満宮。
ค่ะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ ที่เป็นศาลเจ้านะคะ กลางเมืองนะคะ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเซนไดนะคะ ชื่อศาลเจ้าซุซุจิเกากะนะคะ ซุซุจิเกากะ
天満宮。
เทงมังกุนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสวน เอ่อ สวนสาธารณะนะคะ เอ่อ สวนสาธารณะก็ชื่อเดียวกันนะคะ คือซุซุจิ ซุซุจิเกากะนะคะ นี่ อ่ะ นี่ มาตรงนี้ค่ะ หูย เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวก็บอก อ่ะ นี่ค่ะ ซากุระแรกของปี สองพัน สองศูนย์สองสอง นี่ซากุระแรก แต่ฟ้ามืดนะ เพราะมาตอนเย็นแล้วอ่ะ นี่นี่ โค้ช ซากุระแรกของปีนี้นะคะ บานแล้ว ซากุระนะคะ อ่า เพราะว่าจะมี ดอกสามอย่างคล้ายๆกันนะคะ แต่ต้องสังเกตดูให้ดีนะคะ จะไม่เหมือนกัน ก็มี มีดอกซากุระ ดอกบ๊วย แล้วก็ดอกท้อนะคะ นี่คือซากุระนะคะ แล้วต้นเนี้ยรู้สึกเป็นต้นที่ เนี่ยค่ะ มีมานานแล้วก็เนี่ยเขาอนุรักษ์ไว้ตรงนี้ นี่ ต้นนี้นะคะ รู้สึกนานมาก อายุยืนนานมากนะคะこのあの
はい。
お桜何年くらいねคุณจัง
ああ、
千年くらいね忘れた
いやいや、ここは、
เนี่ยこれ
これ、これ違うよ。もうちょっと、あ、ちょっと待って。
これこれนะ นี่ไง これこれใครยื่นเด เนี่ยต้นนี้นะคะ เดี๋ยว
ちょっと待ってね。
เพราะลืมแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปอ่าน อืมดูสิคะ
こっちじゃなかった。
นี่ไงこれこれเนี่ยแอลกอฮอล์
あ、これをせ、あ、これが牛か。
นี่ไงอืม นี่ไง เรื่องตกลง こっち前に。
はい。
うん、じゃあからこれここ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 これ読んで。
ここは違います。この牛のこと書いてある。これでさんびゃくねん。これでさんびゃくねんぐらい。
อ่ะこれไงนี่ นี่นะคะต้นไม้ต้นนี้สามร้อยกว่าปีนะคะแต่ว่าต้นซากุระเนี่ยนะคะ ありますよเนี่ยค่ะ ต้นนี้นานมากเนี่ยค่ะดูสิคะ
うん。
ดูเขา
神社自体はせんねんぐらいなんだけど。
อืม เนี่ยค่ะต้นเนี้ยเนี่ยเขาปิดล้อมไว้ตรงนี้นะคะ สวยมาก นี่อันนี้กำลังโพลเพลฟ้าเริ่มมืดเขาก็เริ่มเปิดตรงนี้นะคะ นี่เชิญ
あれかあれがさんびゃくねんですね。
อืม
あれかあの桜がさんびゃくねん。
ไหน ตรงนี้ ดูผม
多分あ、あれ、あれがさんびゃくねん。
อ๋อคงจะหมดต้นนี้นะคะอันนี้ค่ะตรงนี้
うん。
สามร้อยกว่าปีอายุสามร้อยกว่าปีนะคะ
でかいな。
อืม
あそこ梅です。
ไหน
あの、電気のついてるところらへんが梅。
อืมอืมมีคนเริ่มวิ่งออกกำลังกายอ่าどこ海
梅が置いてあります。梅梅そこ。ちっちゃい木がいっぱい。
でかいอ๋อคงจะเหมาะที่เล็กๆเล็กๆตรงนี้นะคะเป็นต้นอุเมะ
梅。
ต้นบวยค่ะ
これは桜。
นะนี่ซากุระนี่ต้นซากุระนี่คนก็มาไหว้ขอไหว้อธิษฐานไหว้แวะไหว้นะคะนี่อันนี้คนนี้อันนี้ซากุระเนี่ยตรงนี้เล็กๆๆๆเนี่ยค่ะอุเมะต้นพลัมพลัมนะคะพลัมนี่ในเมืองนี่อยู่เป็นศาลเจ้าอยู่กลางเมืองเลยนะคะこれ小さいですね
小さいの梅ですね。
อ่าอันนี้เป็นอุเมะนะคะต้นบวยบวยอุเมะนะคะ
かわいいです。かわいい。
อืมอุเมะอืมโกกัส
さ、さみだれや
ทำไม
あるよ、ひそかに松の月。
อืม
ごがつに雨が降ってます。でも夜見ると雲の間から月も見えてるよって。
อืมごがつ雨降ってます。
うん。
はい、それから雲。
雲と雲の間に月がちょっとだけ見えてます。
อ๋ออ่าเขาบอกว่าเดือนห้านะคะก็ฝนตกใช่ไหมคะคุโมคุโมอิปไปだから少しだけ見てねはいนะคะก็เดือนห้าฝนตกใช่ไหมคะก็จะสามารถเห็นอาจจะあの見て
うん。
not clear นะ
はい。
clear นะคะก็สามารถเอ่อจะเห็นแต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะอืมอ่ะนี่เดี๋ยวเรา
世に比べ、身に比べけり竹のつゆ。
อืม
意味がわからず。
อ่ะคงจะอ่านเองแล้วไม่เข้าใจค่ะอ่านี่นะคะศาลเจ้าในเมืองเดี๋ยวเราไปมาพามาชมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปขอตัวไปไหว้นี่เขาเรียกอุเมะเดสกาพิงปุ
これは梅ですね。
อ่าสีชมพูนี่ก็สีชมพูนี่ก็เป็นดอกบ๊วยนะคะอืม
梅綺麗よ。
อ่าอุเมะน่ารักนะคะ
あともっと近づけばいい。
อ่าฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมตรงนี้ก่อนนี่กำลังโพล้เพล้เขาจะติดไฟคืออยู่ตรงนี้นะคะอยู่เป็นเนินเล็กๆนะคะอยู่ในเมืองใกล้ๆกับสถานีรถไฟนี่นะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวเราไปชมชมเล็กๆเล็กๆเล็กๆชมตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปไหว้นะคะศาลเจ้านี่ตรงนี้จิ๊กนี่นะคะ入ります
近づけばいい。うんよ。
よくないね
そ、そこまで大丈夫。
うん、ตรงนี้ก็ 大丈夫ซูมเกรงใจไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ大丈夫私見た
西のところまで。
นะคะ อ่ะอ่ะให้ให้ให้ อ่ะ อ่ะตรงนั้นเข้าไปได้นะคะ อ่ะชมตรงนี้すみませんขออนุญาตนะคะ
はい、大丈夫です。
これเหรอ
うん。
อุเมะ
梅。
อ๋อนี่ น่ารักไหมคะ นี่ สวยจังเลย เริ่มบานแล้ว
梅と桜の違いね。
อืม
一個一個あるのが梅。
อืมอืมอืม
つぶつぶ一個一個。
อืม
桜は一箇所から引っ張ってあの棒が出てて、そこにミョって出てます。
อืมค่ะ เอ่อคงจะอธิบายว่าซากุระกับอ่าดอกบ๊วยนะคะต่างกันนะคะก็คือซากุระเนี่ยนะคะเขาก็จะมีก้านออกมาใช่ไหมคะแต่ว่าบ๊วยเนี่ยเห็นเห็นไหมคะเขางอกมาออกเป็นตาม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 ลำต้นอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้นะคะอย่างนี้อย่างนี้เลยแต่ว่าเอ่อบ๊วยเนี่ยนะคะ อ่าบ๊วยเนี่ยค่ะเขาจะขึ้นเห็นไหมคะตามลำต้นอย่างนี้เลยค่ะ ที่เนี่ยค่ะดอกเขาตุ่มเกาะตามลำต้นลำลำลำต้นกิ่งก้านเลยใช่ไหมคะแต่ว่าซากุระเนี่ยเขาจะมีก้าน ยื่นออกมานะคะแล้วก็ขึ้นออกมาเป็นดอกนะคะนี่คือข้อต่างกันของดอกบ๊วยกับซากุระนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะถ้าเกิดเป็นดอกเขาขึ้นงอกมาตามขึ้นมาเลยไม่มีก้านเนี่ยนะคะก็คือบ๊วยนะคะนี่ใช่
だから、えっと、そうそう。
はいはい
向こうの桜見てもらったらわかるよ。
何はいค่ะนะคะไปเดี๋ยวเราไปไหว้
で、桜見に行きましょうか。
お願いしますあのはいค่ะซากุระบอกอ่ะคุณจะบอกเดี๋ยวไปไปเปรียบเทียบดูกับซากุระ นี่ ก็วันนี้นะคะเป็นเย็นวันอาทิตย์นะคะ เย็นวันอาทิตย์ นะคะในของในเมืองนะคะเดี๋ยวไปดูซากุระก่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะของในเมืองนากาชิมะ ของในเมืองนะคะ เนี่ยวันอาทิตย์ นะคะก็ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปไหว้นะคะศาลเจ้า นะคะ นะคะ นี่ตรงนู้น
桜。
これซากุระอ่ะอันนี้ซากุระ อันนี้ซากุระอ่ะเปรียบเทียบ เปรียบเทียบเปรียบเทียบ เปรียบเทียบนะคะ มาเซน
ね。こうやって出て、ぴょっと出てるのね。あれ？こう、こういう、あ？これ、これ桜か？
ใช่
桜だ。
อืม
こう、こういうふうにま、待って。
อ่ะ
わかる？これ、ちょっと出てるでしょ？
อ่ะเห็นไหมคะถ้าซากุระนะคะ ซากุระนี่
ここからじゃなくて、ここからみょって少し出て、少し出て、ほら、少し出て、
เห็นไหม เห็นไหมอ่ะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ
なるんです。
เขาก็จะมีก้านออกมาแล้วถึงจะยื่นมาเป็นดอก นี่ก้านออกมาถึงยื่นเป็นดอกอันนี้ก็คือซากุระ
うん。
นี่ซากุระก็มีหลายๆสายพันธุ์ด้วยนะคะ นี่ ซากุระของปีนี้ นี่ซากุระของปี
じゃあ向こうの桜も見に行こうか。
อ่ะป่ะ อาสโกซากุระนี่มีโกกะ นี่ แต่ต้นนี้อายุนานนานนานมากนะคะ น่าจะเป็นกี่ปีเอ่ย นานมากค่ะดูสิคะ
ここから入れますよ。
นาน นี่すみませんしますนะคะนี่ นี่ดูซากุระนี่ นี่
ほら、これね、先っぽが出てきてからこうやってほら、ちょっと出てるでしょ。
นี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมคะ
うん。
ซากุระนี่เขาก็จะมีแบบกิ่งกิ่งออกมาก่อนนะคะแล้วก็ถึงออกเป็นดอก
梅はこれ、これ一歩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 とつきます。
นี่นะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ซากุระอันนี้คือซากุระ ซากุระเห็นไหมคะ เขาจะเขาจะมีกิ่งงอกมาก่อนแล้วก็เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เขาจะมีกิ่งงอกมานะคะแล้วก็เป็นดอก นี่ซากุระ
ここもいっぱいね。
อ่า ซากุระ
うん、はい。
ไป 私たちอืมอ่ะ
はい。
あのお願いレスペクト神社นะโซโตะเดี๋ยวขอตัวไหว้ไหว้เจ้าก่อนนะคะเคารพสถานที่ก่อนนะคะ นี่